ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับชมคลิปวิดีโอ โครงการปัจฉิมนิเทศ คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบออนไลน์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นทั้งหมด สี่ ชุด ประกอบด้วย คลิปกล่าวแสดงความยินดีกับนิสิตที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา โดยคณบดีและหัวหน้าภาควิชา และคลิปการแบ่งปันประสบการณ์การทำงาน และเทคนิคการสมัครงาน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนการเริ่มต้นธุรกิจ สำหรับผู้ที่ต้องการประกอบธุรกิจส่วนตัว จากวิทยากรผู้มากความสามารถ จากสายอาชีพต่างๆ โดยเมื่อนิสิตปีที่ สี่ รับชมคลิปวิดีโอเรียบร้อยทั้ง สี่ คลิปแล้ว ขอความร่วมมือให้นิสิตทุกคนทำแบบประเมินโครงการ และบันทึกรหัสนิสิต เพื่อบันทึกชั่วโมงกิจกรรม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กิฟต์นะคะ เป็นศิษย์เก่า บี อี ซี เนี่ยแหละค่ะ ก็วิชุดา ศิริธนะนะคะ พี่ตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัท Beauty Cosmet แล้วก็เป็นที่ปรึกษาบริษัท Beauty International Cosmetic ค่ะ เป็นบริษัทที่รับผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริม และเป็นธุรกิจส่งออกเครื่องสำอางค่ะ จบป.โทที่มน.ค่ะ บี อี ซี นี่ค่ะ เมื่อตอนจบเลยครั้งแรกเนี่ยเป็นพนักงานประจำค่ะ อยู่ที่มน.นี่แหละ อยู่ที่ตึกอธิการบดีค่ะ เสร็จปุ๊บทำได้อยู่ประมาณ หก ปี ก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็คือโรงงานเครื่องสำอางนี้เลยค่ะ ด้วยความที่เดิมเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบพัฒนาในสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เสมอ อย่างตัวกิฟเองเนี่ยกิฟชอบที่จะอยากรู้เรื่องของเครื่องสำอางเป็นหลัก กิฟเลยมีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นมากกว่าคนขายเครื่องสำอาง เราเลยรู้สึกว่าเราเหมาะที่จะเป็นผู้ผลิต เพราะเราต้องการสูตรที่มันเฉพาะของเราเองเท่านั้น เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมของเราค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ตอนเริ่มต้นที่เราทำธุรกิจตัวนี้เดิมทีเราเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ ผู้หญิงทุกคนมีความชอบความสวยงาม เราคือคนหนึ่งที่ชอบความสวยงาม มันเป็นช่วงของยุคที่คนขายเครื่องสำอางกันเยอะมากๆ แต่ในจุดนั้นน่ะเรามองว่าเราอยากแตกต่างกับคนอื่น เรารู้สึกว่ามันจะดีกว่าไหมอ่ะ ถ้าเราเป็นต้นน้ำไปเลย เลยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำโรงงานได้ แบบนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นเลยคือเราอยากเป็นมากกว่าแค่ผู้ขายคือมองต่างออกไปจากคนอื่นเขาที่บ้านเนี่ยเป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งพ่อทั้งแม่พี่สาวเป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยรวมถึงบ้านแฟนด้วยเป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นแปลว่าทุกคน ปฏิเสธ ไม่ให้ทำเลย แต่ด้วยความที่ว่าเรามีจุดยืนมั่นมั่นใจในตัวเองอะค่ะตอนนั้นว่าฉันว่าฉันทำได้ฉันว่าฉันสามารถอยู่ในธุรกิจที่ฉันมีความสุขกับมันในทุกๆวันได้ตอนนั้นคิดแค่นั้นเลยค่ะว่าฉันจะมีความสุขถ้าฉันได้ทำธุรกิจตัวนี้ ก็เลยเต็มที่กับมันมากๆ ต้องมีตังค์ก่อนถ้าเป็นตอนนี้แต่มีเงินในที่นี้ที่บอกนะคะมันไม่ได้เป็นเหมือนสมัยก่อนที่ตอนที่พี่เริ่มต้นก็คือ สองพัน สามพัน หรือ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าพร้อมที่จะทำธุรกิจอะทำไปเลย เพราะการพร้อมของการทำธุรกิจจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าใจเราเป็นหลัก เรากล้าพอที่จะเปิดให้ตัวเองไปอยู่อีกโลกนึงได้ไหมการทำธุรกิจมันคือโลกใหม่ ต้องบอกว่ามันคือโลกใหม่ที่ไม่ใช่โลกของการเรียนโลกของการทำงานประจำมันคือโลกใหม่ที่คุณต้องพร้อมที่จะสู้กับมันในทุกๆวันว่าวันนี้จะขายได้ไหมทำการตลาดยังไงคิดยังไงให้คนที่จะเลือกซื้อของของเรา มีตังค์และพร้อมแล้วก็กล้าแค่นี้เลยค่ะ จริงๆแล้วสมัยนี้มีทางเลือกเยอะนะคะที่ทำให้น้องสามารถเริ่มธุรกิจได้อาจจะเป็นเพราะไปเป็นตัวแทนแบบไม่ต้องเปิดไม่ต้องลงทุนขายไปก่อนมียอดแล้วค่อยไปเอาของมันมีทางเลือกเยอะแต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่ใจเราว่าวันนี้เรามองต่างในการทำธุรกิจของเราแค่ไหนว่าเราพร้อมแค่ไหนที่เราจะเต็มที่กับมันเงินจริงๆไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่ถ้าเรามีทุนพร้อมเรามีความต้องการจริงๆมีก็ใส่เข้าไปเลยมันสำเร็จอยู่แล้วตอนที่ทำธุรกิจครั้งแรกตัวนี้ เรามีเงินทุนอยู่ไม่กี่หมื่นบาทเราอาศัยเช่า อุทยานวิทย์ที่มอนอเนี่ยค่ะห้องห้องเล็กๆห้องแลบใช่ แล้วก็จ้าง อาร์ ดี มาคนนึงแล้วที่เหลือก็ทำด้วยกันประมาณสามเดือนขยายเป็นสองห้องพอสองห้องเสร็จปุ๊บก็ขยายไปที่ตึกแถว มาระเบียงเป็นตึกหกห้องจนตอนนี้ไปทำโรงงานของตัวเองอยู่ตรงเส้นบ้านคลอง ถ้าใจได้พร้อมพร้อมที่นี้คือต้องพร้อมก่อนเลยว่าวันพรุ่งนี้ตื่นมาจะไม่เหมือนเดิมละฉันต้องพร้อมกับการคิดงานตลอดฉันต้องพร้อมกับการทำให้ตัวเองมีความสุขในการทำงานหรือรวมถึงพร้อมที่จะล้ม แล้วลุกขึ้นมายังไงให้มันทัน แค่นั้นเองค่ะทำได้แน่นอน คนทุกคนสามารถทำได้ ไม่มีจำเพาะว่าต้องแบบไหนแต่แค่ว่าเราพร้อมไหมไม่จำเป็นต้องมีทักษะพิเศษไม่จำเป็นต้องบ้านรวยไม่จำเป็นต้องมีเงินทุน ต้องถามตัวเองอย่างเดียวเลยว่าพร้อมไหมที่จะเจอข้อเปรียบเทียบความแตกต่างพร้อมไหมที่วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นนักธุรกิจเต็มที่ น่าจะแตกต่างในเรื่องของการรับผิดชอบ แต่ในการรับผิดชอบเนี่ยมันมีกรอบไม่เหมือนกัน กรอบของการทำงานประจำคือคุณต้องทำทุกอย่างเป็นเวลาตามที่เจ้านายสั่ง แต่กรอบของการทำธุรกิจคือคุณต้องเป็นทุกอย่าง ในบริษัท เจ้านาย คิด ปฏิบัติ เก็บกวาด ดูแล คุณต้องทำให้ได้ทุกอย่าง แต่เรามีความสุขกับมันมากน้อยแค่ไหน คือสิ่งที่คุณต้องเลือกเอาเอง ไม่ว่าวันนี้คุณจะขายก๋วยเตี๋ยวออนไลน์ คุณจะขายอะไรก็ได้ ทุกอย่างเป็นธุรกิจได้หมด อย่าดูถูกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเป็นแค่แม่ค้า อย่าดูถูกตัวเองว่า ฉันขายของวันนี้แค่วันละสามชิ้นห้าชิ้นเอง เพราะเมื่อก่อนเราก็เริ่มจากการขายของชิ้นสองชิ้น จนเรามามีโรงงานของเราที่ทุกวันนี้ผลิตวันละเป็นหมื่นๆชิ้นก็ไม่พอ เตรียมใจที่จะนอนดึก เตรียมใจที่จะต้องคิดงานให้ได้ว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรดีนะ การตลาดตอนนี้มันเป็นยังไง แปลกแหวกแนวยังไง ยิ่งวัยรุ่นสมัยนี้เราต้องยอมรับว่าเขาเก่งนะ เก่งที่เขาจะคิดอะไรที่มันแปลกแหวกแนวออกไปไม่เหมือนรุ่นเราแล้ว เขามีโอกาสมีทางเลือกมีความคิดที่มัน ดีกว่าเราเยอะอะ เราเลยมองว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เขาน่าจะไปได้ไกลกว่าเราเยอะ เพราะเรายังถือว่าเริ่มต้นได้ช้า สำหรับตัวกิ๊บเองกิ๊บมองว่ายังเป็นแค่จุดเริ่มต้นก้าวที่สองของตัวเองอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของคนเรามันไม่เท่ากัน ครั้งแรกที่เราตัดสินใจบอกที่บ้านว่าฉันจะไม่ทำงานประจำ ฉันจะทำธุรกิจส่วนตัว เราก็จะบอกตัวเลขเขาไปว่า ปลายทางฉันจะเกษียณอายุแค่สี่สิบเท่านั้น ที่เหลือฉันจะเที่ยว เขาก็จะถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนเที่ยวอ่ะ คุณจะเกษียณสี่สิบอ่ะ เดี๋ยวจะมีเงินพันล้านให้ดู เขาก็งง เพราะข้าราชการเขาก็ไม่เข้าใจว่า เฮ้ยเธอจะไปทำอะไร พอเราเริ่มอธิบายธุรกิจของเราให้เขาฟังอ่ะ เขาก็เริ่มแบบ อ๋อ มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้หรอ มันเป็นยังไง จนทุกวันนี้ครึ่งทางละ เราก็รู้สึกว่าเราไปต่อได้ เพราะวันนี้อายุ สามสิบสาม เรารู้แล้วว่าเราไปต่อได้ แล้วมันถึงปลายทางที่ สี่สิบ เราเกษียณตามเป้าที่เราวางไว้ได้แน่นอน ถ้าในเรื่องของการดูแลคนที่บ้านเนี่ย เราประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีแรกแล้ว ในส่วนของที่เป็นการทำธุรกิจ เรารู้สึกว่ามันเพิ่งเพิ่งเป็นก้าวที่สองที่ต้องต่อยอดไปในอนาคตได้อีกเยอะอะค่ะ เพราะคำว่าธุรกิจมันไม่มีกรอบ คุณสามารถต่อยอดอะไรไปก็ได้ ไปจนถึงยอดที่คุณต้องตั้งใจหรือคุณอาจจะไปเจอกลางทางที่มันไปได้ไกลกว่าที่เราคิดไว้อีกอย่างเงี้ย มันไปได้อีกเยอะมากค่ะ หยุดไม่ได้เพราะเวลาที่เราลงทุนกับเวลาเพื่อตัวเราเองในการทำธุรกิจเนี่ย เวลาเรามีไอเดีย เวลาเรามีความคิด หรือแม้กระทั่งเรามีช่องทาง connection ใหม่ๆอ่ะ มันเป็นโอกาสทั้งนั้นเลย มันเป็นโอกาสที่เฮ้ยเราจะหยิบมาทำต่อไหม เราเป็นโอกาสที่จะต้องต่อยอดไปยังไงได้บ้าง เรามองแตกต่างไปยังไง ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ค่ะ อย่างตอนนี้ เราทำโรงงาน cosmetic ที่ประเทศไนจีเรีย เราเป็นโรงงาน cosmetic แรกของประเทศเขา ไนจีเรียคือแอฟริกาใต้ มีประชากรอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้าน ครึ่งหนึ่งคือเป็นประชากรที่เป็นเกษตรกรรม อีกครึ่งหนึ่งเป็นพวกผู้ผู้ก่อการร้ายอย่างเงี้ย ทุกคนงงว่าเราไปทำไม แต่เรามองแล้วว่าเราสามารถขายของให้เขาได้ กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนที่ไปเปิดประเทศใหม่ แล้วทำเงินกลับคืนมาให้กับบริษัทเยอะมากๆ แค่ต้องมองแตกต่าง มองให้เห็นว่าจุดที่คุณจะไปอยู่อะ จุดที่คุณจะทำจริงๆคืออะไร วันนี้เรารู้คำตอบของเราแล้ว เราต้องการเป็นบริษัทที่ส่งออกได้จริง ส่งออกได้จริงในที่นี้คือ สมมติลูกค้าเดินมาหาบริษัทเราที่โรงงานเราเป็นโรงงานเครื่องสำอางใช่ไหมคะ ขอคำปรึกษาเรื่องการส่งออก เราจะสามารถบอกเขาได้จริงในข้อเท็จจริงจริงๆว่าประเทศนี้ส่งออกได้ ประเทศนี้ยังไม่พร้อม ประเทศนี้ความต้องการอะไร เพราะเราทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเราทำได้จริง ต้องเป็นเนี่ยเป้าหมายของเราคือเป็นโรงงานส่งออกเครื่องสำอางที่ส่งออกได้จริงๆเท่านั้น เพิ่งก้าวที่สอง ใช่ค่ะ กล้าที่จะล้ม เสี่ยงที่จะล้ม แต่ล้มยังไงให้ลุกเร็วที่สุด เพราะเราก็เคยล้ม แต่เราก็แค่รู้สึกว่าล้มแล้วเราก็ต้องลุกมาแก้มาปรับ แล้วเดินต่อไปให้ได้ วันที่เราล้ม เรา เราใหม่ เราไว้ใจคน การทำสัญญงสัญญาในเรื่องของการวางบิล เราไม่เก่ง ตัวเลขเราไม่ชัดเจน เนี่ยสิ่งที่ทำให้เราล้ม เราลุกเพราะว่าเราก็ก็ต้องยอมรับว่าแข็งแรงที่จะต่อสู้กับปัญหาตอนนั้น คือลุกเลยค่ะ ไม่เป็นไร เสียก็คือเสียไป เริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ เก็บเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ แล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก มันก็สอนให้เรารอบคอบมากขึ้น ดูคนไว้ใจคนไม่ได้ ทุกอย่างต้องเป็นเอกสาร ทุกอย่างต้องให้เรียบร้อยเป็นระบบ ทำทุกอย่างให้เป็นระบบ เอกสงเอกสารต้องให้เรียบร้อย อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ ผิดกฎหมาย อย่าทำในที่มันแบบไม่เป็นไรหรอก สวมเลขไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ทุกอย่างต้องควรให้ถูกต้องเป็นตามระบบให้มากที่สุด สำหรับการทำยังไงให้ธุรกิจเราไปต่อได้ในยุคนี้ กิ๊บคิดว่าอะไรก็ตามที่เรามองแล้วให้มันแตกต่าง มันจะไปได้ อย่าพยายามวิ่งตามคนอื่น วันนี้ต่อให้เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดมันแปลกอะ แต่คุณเชื่อเหอะว่าในทุกพื้นที่มันจะมีกลุ่มคนที่มองเหมือนเรา นั่นคือลูกค้าเรา พยายามมองหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการและไม่ซ้ำ สิ่งแปลกใหม่ที่ลูกค้าต้องการ ยังไงทุกพื้นที่มีค่ะ คุณจะไม่มีวันไม่มีลูกค้า ไม่จำเป็นค่ะ แต่คุณต้องกล้าอย่างเดียว กล้าที่พรุ่งนี้คุณจะตื่นมาแก้ไขกับปัญหาหน้างาน เพราะยิ่งคุณใหม่ ทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ คุณต้องพร้อมที่จะโดนคำว่ามั่ง เจอปัญหาบ้าง เจอการแก้ปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจคุณมีแต่บวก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 เนี่ย คุณยิ่งต้องระวัง เพราะในการทำธุรกิจจริงๆมันไม่มี สำหรับเด็กจบใหม่ที่อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ก็ถ้าวันนี้คุณมั่นใจว่าคุณมีความสุขที่พรุ่งนี้คุณจะต้องตื่นมาแก้ไขปัญหาในทุกๆวันอ่ะคุณทำไปเลย มีเงินยิ่งโตเร็ว ถ้าไม่มีเงินคุณก็แค่ต้องเริ่มต้องพร้อมต้องพร้อมล้มต้องพร้อมลุกอย่าท้อ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่พร้อมคุณลองเข้าระบบ เพราะส่วนตัวเนี่ยโชคดีที่ว่าเกิดมาจากระบบ กึ่งของเรามนเมื่อก่อนตอนที่ทำมันก็เป็นกึ่งข้าราชการเนาะมันเลยถูกเราเลยถูกหล่อหลอมมาว่าทุกอย่างมันต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนในระบบ พอเราชินกับการทำระบบวันหนึ่งที่เราออกมาทำอะไรที่มันไม่เป็นระบบอะเราสามารถคุมลูกน้องให้ยังอยู่ในระบบได้และคุมตัวเองให้อยู่ในระบบได้ครึ่งครึ่ง กับสิ่งที่มันไม่เป็นระบบ มันทำให้เราโตเร็วเราจะมีภูมิคุ้มกันอย่างน้อยอ่ะคุณจบใหม่อ่ะคุณไม่เคยโดนเจ้านายด่าไม่เคยเจอเพื่อนร่วมงานว่าคุณจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมลูกค้าต้องด่าฉันขนาดนี้ แต่เราชินไงเราชินกับการที่รองรับแบบเอองานจากเจ้านายผู้บริหารหรือแม้กระทั่งชาวบงชาวบ้านที่เข้ามาติดต่อเราชินเราเลยรู้สึกว่าการดูแลลูกค้าของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรื่องปกติแต่ถ้าคุณไม่ชินคุณต้องยิ่งเข้าใจเขาเช่นการฝึกงานก็ได้ อ่าคล้ายๆกันน้องไปฝึกงานน้องก็จะได้ประสบการณ์แบบนึงน้องมาทำงานน้องรู้ไว้เลยว่าพอเวลาทำงานจริงๆอ่ะนั่นมันส่วนน้อยมากแต่น้องต้องหยิบเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์อ่ะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้แล้วธุรกิจน้องจะโตเร็ว ถ้าสมมุติว่าเงินทุนไม่สำคัญสิ่งที่น้องต้องมี ความพร้อม ที่จะต้องแก้ไขปัญหาสามารถต้องเจอทุกเรื่องได้ต้องแข็งแกร่งว่าเฮ้ยวันนี้ฉันขายไม่ได้เลยฉันจะทำยังไงดีวะเงินเดือนก็ไม่มีกล้าไหมเดินขาย คิดงานยังไงให้ลูกค้าซื้อ พ่อแม่ด่าจะท้อไหม ต้องกล้าต้องอดทนอย่าท้อน้องขายไม่ได้สิบวันวันที่สิบเอ็ดน้องอาจจะขายได้และขายได้ดีไปตลอดน้องต้องทนอะต้องทนต้องอดทนต้องสู้จนกว่าน้องจะถึงจุดที่น้องรู้สึกว่าฉันผ่านมันมาได้แล้วเพราะเราเคยนะตอนที่เราทำโรงงานอะไม่ใช่ช่วงโควิดด้วยอะอยู่ๆลูกค้าหายออกไปจากโรงงานอะสองเดือนอะ งง ทำยังไงดีวะแล้วแบบค่าใช้จ่ายตอนนั้นอะเดือนนึงประมาณห้าแสนกว่าบาท ดีที่มีเงินสะสม ไม่เข้าใจเพราะธุรกิจตอนนั้นไม่เข้าใจ หาที่ปรึกษาเยอะมากนั่นนี่นั่นโน่นเยอะมากแต่มันไม่ได้อะค่ะพอมันไม่ได้นั้นปุ๊บเราก็ต้องกลับมามองว่าเราพร้อมที่จะท้ออยู่สองเดือนอะ พอหลังจากเดือนที่สามเราผ่านประสบการณ์มาแล้วอะยอดเราพุ่งเพราะเรา เจอประสบการณ์หรือปัญหานะตอนนั้นมาแล้วว่ามันเพราะอะไร หาจุดเด่นของธุรกิจตัวเองให้เจอก่อนว่าจริงๆแล้วธุรกิจของคุณเด่นเรื่องอะไร คุณจะขายของเด่นเรื่องอะไรคุณจะทำงานด้านไหนเด่นเรื่องอะไรเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ค่ะ ในธุรกิจไม่สามารถทำทุกอย่างได้ขนาดนั้นตัวกิฟเองเนี่ยกิฟถนัดก็คือในเรื่องของพัฒนาสินค้าคือคิดสินค้าใหม่ๆเพื่อออกมาขายวางแผนการตลาดแต่ตัวเลขกิฟไม่ได้เลย กิ๊บก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญคือเราก็ต้องจ้างนักบัญชีเข้ามาอ่ะเรามีประสบการณ์เรื่องตัวเลขเรื่องบัญชีเราก็ต้องจ้างคนที่มีความรู้เข้ามา จ้าง คนที่ทำ คิว ซี เข้ามาจ้างคนที่เป็นลายผลิตเข้ามาจริงๆจังๆเพราะเราทำไม่ได้ทุกอย่างแต่เราหาจุดเด่นของเราให้เจอให้ได้ว่าคุณเก่งอะไรคุณถนัดอะไรแล้วคุณมีความสุขกับมันทุกวัน มันจะทำให้ธุรกิจของคุณโต แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งอย่างอื่นนะเราสามารถมองภาพรวมออกให้ได้แต่งานหลักของเราในบริษัทอะคุณทำอะไรคุณทำให้เต็มที่ ไม่มีเลยค่ะแล้วยอดที่บริษัทโตขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราปรับตัวเร็วค่ะแล้วเราต้องมองธุรกิจให้ขาดว่าอะไรบ้างที่มันจะต้องเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างตอนที่เกิดโควิดใหม่ๆอ่ะประมาณช่วง พฤศจิกาธันวาแต่บ้านเรามันจะระบาดหนักประมาณมกราเนาะ พฤศจิกาธันวาเนี่ยกิ๊บเริ่มขายแอลกอฮอล์แล้วนะ ออเดอร์กิ๊บเลยมาตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนายาวจนถึงเมษาคือออเดอร์แน่นมาก ออเดอร์แบบเพิ่มแบบเยอะมากๆ แต่รวมถึงว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีบริษัทของเราเองต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไทยแย่ด้วยโควิดเรายังจะมีประเทศอื่นๆของเราเป็นตัว support ที่มันเป็นเหมือนใยแมงมุมของเราอยู่แล้วฉะนั้นเราจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ เราไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่เพราะเราวางแผนมาล่วงหน้าแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้การเตรียมความพร้อมของเราค่อนข้างพร้อมกับการที่จะรับสถานการณ์ต่างๆเลยไม่ได้กังวลมากถ้าไทยแย่เรายังมีประเทศอื่นๆของเราที่มันสามารถดำเนินธุรกิจพยุงกันไปได้อะค่ะ มันเลยทำให้ยอดเราอะไม่ได้ตก ทำใจให้พร้อม มั่นใจไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานธุรกิจยังไงวันหนึ่งคุณต้องเจอปัญหาอยู่แล้วคุณทำใจให้พร้อมแค่ว่าถ้าคุณสู้กับมันเต็มที่พร้อมที่จะทำธุรกิจพร้อมที่วันนี้ตื่นมา ฉันจะต้องคิดงานที่มันเป็นธุรกิจตัวเองเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะทำไปเลยค่ะทำได้แน่นอนอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้แต่จะได้มากได้น้อย อย่างน้อยมันก็ได้อะมันได้แน่ๆเราใส่ใจมันขนาดเนี้ยยังไงมันก็ได้ ไม่ต้องกังวลชอบอะไรก็ทำอันนั้นนะคะถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณชอบสเก็ตคุณก็ดูว่าธุรกิจมันทำอะไรได้บ้างอย่างส่วนตัวอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกคือเราชอบเครื่องสำอางแต่เราไม่ได้ชอบขายเครื่องสำอาง เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นมากกว่าคนขายเครื่องสำอางเราต้องการคิดสูตรนี่คือจุดเปลี่ยนของเราแล้วเราใส่ใจกับมันทำให้เราอะไปเปิดโรงงานได้ หาจุดที่ตัวเองชอบหาสิ่งที่มันเป็นแตกต่างหาสิ่งที่เรามองแล้วว่าเฮ้ยมันไปได้อะต่อให้มันเป็นจุดเล็กๆก็ตามอะแต่สุดท้ายถ้ามันไปได้ปุ๊บมันจะเกิดเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้แน่นอน พี่ก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆน่าจะเกินครึ่งก็คงจะอยากมีคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว ถ้าตั้งใจมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากเติบโตสวยงามในเส้นนี้ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพ่อแม่ด่าทำไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราเราต้องเลือก เลือกแต่เด็กต้องยอมรับได้นะ วันนี้ถ้าหนูเลือกว่าหนูจะทำแบบนี้แล้วอะพรุ่งนี้หนูล้มหนูอย่าท้อท้อไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแต่ถ้าล้มแล้วลุกเร็วอะชีวิตจะดีขึ้นสิ่งที่เป็น แนวทางทุกๆวันของตัวกิฟเองเลยคือ ตื่นมาก็คือถ้าจะบ้า ก็จะบ้าให้สุดกับงาน กลับบ้านไปก็จะวางแล้วก็จะเล่นกับลูกแต่เวลาทำงานเราบ้ามาก อย่างยกตัวอย่างเป็นกลายเป็นคนที่ต้องติดมือถือติดตัวตลอดเวลาทั้งที่ไม่ได้ใช้มันเลยนะแต่เพราะเรารู้สึกว่ากลายเป็นสิ่งที่เราต้องแบบติดตัว เป็นคนบ้าทำงานมากเป็นคนบ้าคิดงานมากเมื่อก่อนเคยบ้าถึงขั้นว่าวันวันหนึ่งนอนอยู่ สองสาม ชั่วโมง เพราะเราเป็นคนที่มีความคิดตลอดเวลาจะสั่งงานลูกน้องทิ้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 งไว้อย่างเงี้ย เป็นคนบ้ามากบ้าทำงานเพราะฉะนั้นเลยตั้งเป้าว่าถ้าบ้าฉันจะบ้ากับเรื่องการทำงานให้มากที่สุดฉันจะเสียเวลาให้กับการทำงานให้มากที่สุด ข้อคิดในการทำงานจริงๆไม่มีเป็นคนไม่มีคติประจำใจ แต่แค่รู้ว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรเป้าหมายตัวเองคืออะไรเรารู้แล้วว่าเราอยากเกษียณตอนสี่สิบเพราะฉันอยากไปเที่ยวอย่างเดียวละ เป้าหมายก็คือก็ต้องมีตังค์อ่ะก็ต้องมีเงินอ่ะไม่มีเงินก็ไปเที่ยวไม่ได้อ่ะแล้วทำยังไงเพื่อให้ถึงก่อนถึงสี่สิบมีตังค์ไปเที่ยวให้ได้อ่ะ เป้าหมายก็คือต้องมีเงินสมมุติว่าถ้าวันนี้อยากเริ่มธุรกิจจะเริ่มจากอะไรดี มีตังค์ไหม มีตังค์ใช่ไหมมีตังค์เยอะเปล่าถ้าตังค์ไม่เยอะ ก็ค่อยๆเริ่มดูว่าถนัดอะไรแต่ถ้าตังค์เยอะแนะนำให้วางโครงสร้างของตัวเองให้ดีก่อน เพราะเงินมันหายากไม่ต้องรีบ วางโครงสร้างธุรกิจตัวเองให้ดีหาเป้าหมายตัวเองให้ชัดค่อยๆทำไปทีละจุดอย่าเพิ่งไปลงเงินเยอะมากถ้าล้มเงินน้อยเจ็บไม่มากแต่ถ้าล้มเงินมากเนี่ยเจ็บหลายปี ค่อยๆทำวางแผนให้ดีปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ก็ได้เพราะว่าวันนี้เรายังไม่มีประสบการณ์ถามเขาไปเถอะทุกคนรุ่นพี่อ่ะเขายินดีบอกถ้าจะทำธุรกิจต้องทำยังไงอยากส่งออกต้องทำยังไงถ้าหนูอยากส่งออกหนูต้องรู้ก่อนว่าหนูจะขายอะไรไปให้ใครในแต่ละประเทศจะมีลูกค้าของเราอยู่แล้วในแต่ละพื้นที่จะมีลูกค้าของเราแต่หนูต้องหาให้เจอว่าลูกค้าหนูเป็นใครเขาต้องการอะไรเขาจะตอบโจทย์กับสินค้าหนูไหมหรือเขาจะเข้าใจในสิ่งที่หนูไปขายเขาไหมหนูหาคำตอบให้ได้ค่อยๆวางแผนไปธุรกิจหนูจะโตแน่นอนให้จำไว้ว่าในทุกพื้นที่จะมีลูกค้าของเราอยู่เสมอไม่ว่า หนึ่งถึงสอง คนแต่ให้ใจเย็นๆให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดตอนนี้มันตอบโจทย์เขามากน้อยแค่ไหนการที่เราเจอลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆคู่แข่งเราเป็นร้อยเลยอะกับเราเจอลูกค้าแค่สิบคนอะแต่ฉันคือเจ้าเดียวอะ เลือกเอาว่าอยากเป็นแบบไหน แค่นั้นเองค่ะ